落ち着いて作戦通りにやればいい。
สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมโบไคเกตเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครคาโยโกะจากหน่วยรับจ้างสารพัด68 นะครับผมตอนนี้แล้วก็ยังอยู่ในซีรีส์ของหน่วยรับจ้างสารพัด68 อยู่นะผมตอนนี้ก็ถึงคิวของตัวคุณเธอแล้วนะครับผมคาโยโกะ ส่วนตัวของฮินะก็รอก่อนรอก่อน <laughs> ใกล้ละตอนนี้ 80 เศษแล้วนะผมใกล้ปืน3แล้วนะ ก็คาโยโกะเนี่ยผมก็กะจะทำนานแล้วนะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ผมก็เลยทำตัวอื่นไปก่อนนะ
まあ怖い顔だっていうのは分かってる。
โมเดลรูปร่างหน้าตาของตัวเธอก็ประมาณนี้ครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเท่เลยนะคาโยโกะ meta ไหนวะเนี่ย <laughs> ผมก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วนะผมก็มันก็สนุกดีนะตัวนี้ <laughs> skill เท่มากเลยผมฮาคิราชันโอเคก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาแวะดูพวก skill แล้วก็ความสามารถของตัวคุณเธอก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งคลิปแรกของตัวคุณเธอเลยนะผมโอเคมาไม่เสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ตัวของคาโยโกะนะครับผมคุณเธอเข้ามาเป็นตำแหน่งของ supporter แนวกลางโจมตีประเภทระเบิดป้องกันก็เป็นเกราะหนักนะครับผมแล้วก็ค่าความชำนาญก็ประมาณนี้ด้วยความที่ตัวมันเป็นตัว2ดาวนะมันก็จะไม่มีค่าความชำนาญเป็นระดับ S หรือว่า SS มาให้นะสูงสุดมันจะเป็นแค่ A นะรู้สึกจะเป็นกับพวก1ดาวกับพวกตัว2ดาวเนาะค่า stat ก็ประมาณนี้นะครับผมมันดูน้อยๆนะมันไม่ค่อยเด่นไปทางด้านไหนเป็นพิเศษเลยอะก็จะมีค่าลบหลีกอยู่นะแต่ว่า1,000มันยังเล่นไม่ค่อยได้อะมันต้องอย่างต่ำมันต้องประมาณ 1,400อะมันถึงจะพอเล่นได้นะผมว่า ค่าความแม่นยำโคตรน้อยเลยนะ98เองนะตัวนี้มันจะเน้นการทำ CC นะครับผมทำสถานะเกี่ยวกับพวกควบคุมศัตรูนะเรียกได้ว่าป่วนเลยแหละป่วนเก่งนะซึ่ง support แนวเนี้ยเขาจะให้ CC Power มาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม CC Power หรือว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าเอฟเฟกต์กดขี่ไอ้เจ้าสถานะอันเนี้ยมันจะทำให้เรามีโอกาสสร้าง CC ได้ดีขึ้นมันไม่ได้ดีขึ้นหรอกแต่ว่ามันจะมีโอกาสติดบ่อยขึ้นมันจะเพิ่มอัตราการทำ CC มันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสทำ CC ได้ติดบ่อยขึ้นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกรณี CC Power เราน้อยกว่าต้านทาน CC ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมถ้า stat CC Power เราน้อยกว่าต้าน CC ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะทำ CC ไม่ติดนะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเราน้อยกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเท่ากันหรือว่ามากกว่าเนี่ยอัตราการติดมันก็จะ 100% ไปเลยนะ อันนี้เผื่อใครอาจจะยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะเริ่มอ่านจาก skill ติดตัวก่อนนะครับผมมันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ skill ติดตัวใบหน้าที่น่ากลัวค่า stat ที่เราได้มาตั้งแต่2ดาวเลยเนี่ยจะมีการ increase CC power ให้เรานะครับผม 26.6% นะเรียกได้ว่าตรงสายเลยนะครับผม เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรหรอกนะครับผมเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยพวกนักเรียนเนี่ย CC power พื้นฐานเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ100เดียวเนาะถ้าพื้นฐานนะที่เราได้มาเพิ่มก็คือก็จะเป็นของ tier 9นะผมก็จะเป็นกิ๊บติดผมนะก็จะเพิ่ม CC power ให้เรา 38% นะครับผม CC power แล้วก็จะเป็น138 แต้มนะครับผมแล้วถ้าเราเอา skill ติดตัวที่มันจะเพิ่ม CC power ให้อีก 26.6% มันก็จะเป็น 165 แต้มนะครับผมเอาจริงๆมันก็เยอะมากเลยนะ มันก็มากกว่าต้าน CC ของฝั่งตรงข้ามแล้วนะ เราสามารถทำ CC ให้มันติด 100%ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่พอนะผมเขายังให้มาอีกนะ ต่อไปก็ค่า stat ด้านบนนะครับผม จะได้หลังจากที่เราปลดปืนเป็นปืนที่2เลเวลปืน max เป็น 40 แล้วนะผมถึงจะได้มา ก็จะ increase CC power ให้อีก 27 แต้มนะครับผม โอเคตะกี้นี้ก็ 165 ใช่ไหมครับผม CC power ถ้าเรารวมอันนี้อีก มันก็จะกลายเป็น 209 แต้มนะครับผมทำไมถึง 209 แต้มนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเยอะเนี่ยไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะคูณเยอะตามด้วยนะ น่าจะนะ เออ น่าจะใช่แหละ โอเค 209 โอ้โห เยอะจัดเนี่ย 100%แล้ว พวกตัว damage ปกติมันก็จะมีต้าน CC ประมาณ 134 นี่แหละ เนี่ย คาโยโกะก็มี 134 นะ เออ เนี่ย ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเท่ากันหรือว่าน้อยกว่า CC power เนี่ย มันก็จะติด 100%เลยเนาะไอการทำ CC ของเรา ต่อไปก็สกิล EX นะครับผมก็จะมีสกิลปล่อยฮาคีราชันนะ <laughs> ก็มันคล้ายๆอ่ะ สกิล EX นะครับผม Panic Bringer สกิล EX ค่าคอร์ส6นะครับผมแพงนะค่าคอร์ส6เนี่ย จะเป็นสกิลทำ damage ระยะกลางนะครับสกิลนี้ตัวของคายโกะเนี่ยจะยิงปืนขึ้นฟ้า สร้างความเสียหายให้กับศัตรูในรัศมีพื้นที่วงกลมนะครับผม ความแรงสกิลจะอยู่ที่ 558%ของค่าโจมตีนะครับผมก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ แล้วก็สกิลนี้มีความสามารถในการตีไม่สนกำบังด้วย โอ้โอเค เออ มันก็ make sense ดีนะ สกิลนี้มันก็ดูเหมือนสร้างความเสียหายให้กับสภาพจิตใจอะเนาะ มันก็เลยทะลุกำบังได้ เออ เกี่ยวปะแล้วก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในรัศมีเนี่ยติดสถานะหวาดกลัวนะครับผม เป็นเวลา 5.1 วิเลยนะครับผม โอเค ไอ้เจ้าสถานะหวาดกลัวนี่เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับผม มันคือ CC ชนิดหนึ่งนะผม ซึ่งมันสามารถที่จะเอาไปขัดศัตรูได้นะผม เหมือนกับการทำแบบทั่วหมดสติ หรือว่าการทำยั่วยุประมาณเนี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยกำลังจะโจมตีใส่เราเนี่ยกำลังง้างสกิล EX หรือว่าสกิลพื้นฐานก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราทำสถานะหวาดกลัวใส่ทันเนี่ยศัตรูก็จะหยุดใช้สกิลนั้นทันทีเลยนะ มันก็สามารถใช้ขัดศัตรูได้เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างก็คือ มันจะทำให้ศัตรูที่โดนเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเคลื่อนที่ออกห่างจากตัวของคาโยโกะไปนะครับผม ก็คือเดินหนีนั่นแหละ เดินหนีออกห่างจากตัวของคาโยโกะไปนะ ไม่งงกันเนาะ ซึ่งคาโยโกะเนี่ยมันเป็นอีกตัวที่มันมีสถานะแปลกๆอย่างหวาดกลัวด้วยนะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวเดียวในเกมเลยมั้ง เออที่มีสถานะหวาดกลัวเนี่ยใช่ไหม เออ ก็ถือว่าทำดีนะ อิงตามเนื้อเรื่องนี้นะ ก็คือแบบว่าเด็กสาวผู้มีใบหน้าที่น่ากลัวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไปดูในเรื่องสายใยเนี่ยก็จะ get อยู่นะ เออ คาโยโกะก็บอกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยน่ากลัว เขาก็ทำตามเนื้อเรื่องเลยนะ เออ บางตัวนะเขาก็จะทำสกิลตามเนื้อเรื่องไปนะเออ
依頼には最善を尽くすよ。
มันก็เป็นสีสันไปเนาะ
それがプロとしての心構えだ。
ต่อไปก็สกิลพื้นฐาน Panic Shot ทุก 20 วินาทีนะผมตัวของคาโยโกะเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับผมความแรงสกิลจะอยู่ที่ 252%ของค่าโจมตีนะครับผมก็จะเป็นการยิงปืนไปแหละเนาะเออแล้วก็มันจะมีโอกาส 30%ที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดหวาดกลัวเป็นระยะเวลา 3.6 วินาทีนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะขออธิบาย 30%ตรงนี้ก่อนนะครับผม <laughs> เหมือนใครวะ ก็คือ skill นี้เนี่ยมันจะมีอัตราการติดสถานะหวาดกลัวอยู่ที่ 30% ใช่ไหมอันที่จริง CC Power มากกว่ามันก็ 100% แล้วใช่ไหมแต่อันนี้เขากำหนดมาว่ามันมีโอกาส 30% ไงเพราะฉะนั้นถึง CC Power เราจะมากกว่า แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสติดแค่ 30% นะ แต่ว่าในกรณีที่เรามี CC Power ที่เยอะเนี่ย อัตราการติดเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งเรามีเยอะเนี่ยอัตราการติดมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจนถึง 100%นะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องเพิ่มเยอะเท่าไหร่มันถึงจะ 100%คาโยโกะเนี่ยผมจะมี CC Power 209 ใช่ไหมก็คือมันเกินแล้วแหละมันเยอะกว่าฝ่ายตรงข้ามแหละแต่ skill นี้มันกำหนดไว้ที่ 30% ไงเพราะฉะนั้นไอการที่มันเกินขึ้นมาเนี่ยมันจะเอาไปเพิ่มเป็นอัตราแทนนะ ก็คือผมไปดูมาแล้วมันจะได้อัตราการติดหวาดกลัวอยู่ที่ประมาณ 52%นะ คาโยโกะผม 209 นะมันก็จะประมาณนี้ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถ้ายิ่งเรามี CC Power เยอะ อันนี้เป็นกรณีที่เขาตั้งอัตราไว้แล้วที่จริงมัน 100%แล้วแหละถ้าเขาไม่ตั้งอัตราไว้อะ โอเค skill นี้มันสามารถเอาไป combo กับ skill EX ได้นะครับผมมันสามารถติดหวาดกลัว2 stack ได้นะไม่ทับกันนะ
レンリアは先生を歓迎するはず。多分。
โอเคพออธิบายเยอะไปแล้ว <laughs> อย่างกับโคโทริ ผมชอบคุณเธอนะปั่นดีโคโทริอ่ะ ต่อไปก็ skill รองช่วยไม่ได้สินะ เมื่อตัวของคาโยโกะเนี่ยไปโจมตีตัวละครที่มันติดสถานะประเภท CC อยู่เนี่ยตัวของคาโยโกะเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมาให้ 142% ของค่าโจมตีนะครับ โอเคก็คือถ้าตัวของคาโยโกะเนี่ยไปโจมตีตัวละครที่มันติด CC อยู่เนี่ย damage มันจะขึ้นมา2ฮิตไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดาหรือ skill ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ ถ้าโจมตีตัวละครที่มันติด CC เนี่ย damage มันจะขึ้นมา2ฮิต ก็คืออีกฮิตหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้จาก skill รองอะเนาะอันนี้มันก็จะเป็น combo กับ skill พื้นฐานกับ skill EX เนาะที่มันจะมีความสามารถในการสร้างสถานะหวาดกลัวประเภท CC ได้นะอันนี้น่าจะ CC แบบไหนก็ได้นะเขาไม่ได้กำหนดไว้นะหมดสติก็น่าจะได้เหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นสถานะยั่วยุก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะมันอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากหรอกนะครับแต่ว่าเขาก็ทำ combo มาค่อนข้างจะดูดีนะอ๋อใช่แล้วก็ไอความเสียหายเพิ่มเติมที่สร้างขึ้นมานี่มันจะโจมตีไม่สนกำบังนะครับผมเป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว เขาก็ทำตัวละครออกมาค่อนข้างดูดีนะแต่ว่าใน arena เนี่ยมันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะไม่ใช่ไม่นิยมเท่าไหร่ไม่นิยมเลยมันมีจุดอ่อนที่เยอะไปนะก็คือที่เห็นง่ายๆก็คือแบบค่าคอร์สใช้เยอะไปนะ
ウォームアップにもならない。
ไม่รู้ดิถ้าจะเล่นตัวทำ CC เนี่ยไปเล่นซึบากิดีกว่าไหมเพราะว่าซึบากิเนี่ยมันก็มียูยูนะที่เป็น CC เหมือนกันแต่ว่าของคาโยโกะเนี่ยมันมีทั้ง CC แล้วก็มี
次の依頼が入った。
damage ด้วยนะ
この感じ。
แล้วก็ CC Power ก็มีเยอะกว่าด้วยซึบากิเนี่ยมันไม่มีเลยนะมันมีจากพื้นฐานอย่างเดียวนะของคาโยโกะเนี่ยมันมีตั้ง 209 เลยนะ
シャウレは、レンリアと似ているところがあるように感じる。
โอกาสติดก็คือ 100% เลยนะ skill X อ่ะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะโอเคไปดูกันเลย ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมมีตัว damage หมู่2เนาะก็จะเป็นคาโยโกะกับฮานาโกะตัว damage หมู่เอาแค่2ตัวพอแล้วเยอะไปมันก็ไม่ดีเนาะบางทีเราก็ใช้ skill หมู่แบบทับๆกันนะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมก็เลยเอามาเป็นเซรีนาแทนนะแล้วมันก็ช่วยด้วยนะเซรีนาเนี่ย skill รองเซรีนามันจะมีการเพิ่มตั้ง CC ให้นะก็คือจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของคาโยโกะก็คือ skill X ง้างนานไปแบบมัน delay เยอะไป ก็คือตอนคุณเธอง้างเนี่ยมันช้านะมันมีโอกาสโดนนู่นโดนนี่เยอะนะเราจะทำ CC ใส่เขาเราโดน CC มาแทนนะจะขัดเขาแต่เราโดนขัดเองเฉยเลยแล้วเราก็จะมีฮิวด้วยทีมเราก็จะได้ไม่ตายง่ายๆนะ คาโยโกะวางไว้ตำแหน่งหนึ่งน่าจะดีสุดนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาส skill X โดนทุกตัวนะน่ามีโอกาสนะบางทีมันก็ไม่โดนเหมือนกันนะถ้าที่ผมไปเล่นมานะแต่ว่าตำแหน่งหนึ่งน่าจะดีสุดแล้วล่ะแต่บางทีก็อาจจะสลับไปตำแหน่ง4บ้างนะผมเพราะว่าตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันชอบโดนชุนยิงนะไม่รู้เป็นอะไรโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่านะผมว่าตัวของคาโยโกะเนี่ยคุณเธอเขาจะเก่งไหมนะครับผม
公私ははっきり区別しないと、受けた仕事はきっちりこなす。
มาเข้าสู่เกมที่1นะครับผมเจอกับคุณมาชิโรอินะครับผมคาโยโกะฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมฮาคิราชันไม่ใช่ Panic Bringer โป้งเข้าไปโอ้โหเป็นไงครับผมเปิดมาผมก็แพ้แล้ว <laughs> คือไม่ใช่อะไรเว้ยคืออันดับตอนนี้ผมค่อนข้างสูงนะมันก็เลยเจอตึงหน่อยนะแล้วผมเอาตัวนี้มารีวิวด้วยนะตอนนี้ เนี่ยครับ rank 12คือจากที่สังเกตตะกี้นะใช้เวลางาน skill นานไปคือแบบว่าฮานาโกะฝั่งเขาเสร็จก่อนอีกนะคือมันช้าคาโยโกะ skill X มันช้า เอ็งปล่อยฮาคีช้าไปอะเอ็งกดปุ๊บปล่อยเลยไม่ได้เหรอวะไม่เหมือนกับอารูคลิปที่แล้วนะอารูคลิปที่แล้วแอนิเมชัน skill อย่างไวอะแบบว่าง้างปุ๊บยิงปั๊บอะเร็วมากเลยนะเนี่ยผมแนะนำอารูนะมันเป็นตัวที่เก่งนะ โอเคเข้าสู่เกมที่2นะครับผมฮานาโกะฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมเนี่ยเจออารูแล้วอารูเนี่ยตัวอันตรายนะ damage มันเวอร์มากเลยแล้วก็อารูเนี่ยคุณเธอเขาตีไม่สนกำบังเนี่ยนะโหดจัดเลย ชีเอาเฮ้ยโอ้โหยิงไม่ทันดูดิท่านผู้ชมยิงไม่ทันนะฮานาโกะผมยังยิงไม่ทันนะมันเร็วมากอะอารุ เอาเฮ้ยคาโยโกะผมเอาคาโยโกะผมตาย เข้าสู่เกมที่3นะครับผมให้คาโยโกะผมได้โชว์อะไรหน่อยเธอมารีวิวนะเนี่ยก็เจอคนแรกเลยนะครับผมมาชิโรอินะ เนี่ยฮารุนะยังมีคนใช้เนี่ยก็ตัวมันเกรียนนะเนาะเฮ้ยมาแล้ว Panic Bringer โป้งเข้าไปฉีดซ้ำโอ้โหเป็นไงโคตรเท่เฮ้ย combo อะตะกี้นี่ฮานาโกะฉีดโดนทุกตัวเลยนะโหแค่นี้ก็ไฮไลท์แล้วผมว่า <laughs> ยูกะสร้างโล่เซรีน่าฮิว Panic Shot ไปโอ้ติดด้วย เอ้ยโอ้โหตายเลยเว้ยโอ้โหอย่างแรง โอ้โหเกินที่จะแพ้เนี่ยโอ้โหสวยขนาดนี้ combo เฮ้ย โอเคโอเคได้ฮิวมาแต่ว่ามันมีตัดเลือดจากใน map อะโอ้โห เฮ้ยจะแพ้เนี่ยยา Panic Shot โอ้โหไม่ติดด้วยยาเมเตคูดาไซ เข้าสู่เกมที่4เลยผมโอ้โห combo สวยขนาดนั้นแต่ว่ากลับแพ้อะโอ้โห ฮานุโกะฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมฉีดเลยอารุเหรอ อ้าวโดนนะครับช็อตนี้วิ่งมาอย่างนี้ Panic Bringer เอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไม damage มันขึ้น2ฮิตวะเดี๋ยวมันไม่ได้ติด stun ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะชิโรโกะไปยังติดแล้วเกาะโอเค Panic Shot ติดด้วยโอเคนี่ครับอย่างที่เห็นนะตัวที่มันติดสถานะหวาดกลัวเนี่ยมันจะเดินหนีคาโยโกะไปนะหรือว่าเดินหนีจากผู้ไล่ประมาณนี้จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะตายแล้วเนี่ยโอ้โหฮิวไม่ทันโอ้คาโยโกะจะเดินไปข้างหน้าทำไมอะโดนอายาเนะยิงเลย ตายสักทีเหอะสักทีเหอะโอ้โหไม่ตายโอ้โหหลบเก่งเกินผมมีกำบังอยู่ได้อยู่เยอะได้อยู่โอเคเรียบร้อยโอ้โหเกือบแพ้ โอเคชนะสักทีนะครับผม
次からは仲良くするんですよ。
เป็นไงล่ะไม่มีอะไรที่อุรามิคนนี้รีวิวให้ไม่ได้ แต่ว่าตะกี้นี้ผมตะหงิดนิดนึงนะทำไมคาโยโกะมีความเสียหายเพิ่มเติมนี่ขึ้นมาให้อ่ะเมื่อกี้มันไม่ได้ตีตัวที่มันติด CC ไม่ใช่เหรอเฮ้ยทำไมวะ debuff มันนับด้วยเหรอเฮ้ยไม่ใช่ละมั้งเขาเขียนเอาไว้มันต้องติด CC ไม่ใช่เหรอแล้ว debuff มันนับได้ไงอ่ะเผื่อใครสงสัยนะครับว่าทำไมชุนติด debuff เวลาชุน buff ตัวเองเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถเยอะก็จริงแต่ว่ามันจะติด debuff ลดความเร็วโจมตี นี่คือสาเหตุว่าทำไมชุนมี debuff ติดนะเฮ้ย skill รองคาโยโกะมันนับด้วยเหรอ debuff ใครรู้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไปให้แล้วกันนะถ้าใครคอมเมนต์นะเรื่องนั้นนะ จะได้เป็นความรู้นะจะได้แชร์ให้คนอื่นด้วย เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยไหมถ้าผมไม่เอาคาโยโกะมาลองเล่นไม่รู้เลยเนี่ยมันมีอย่างนี้ด้วยวะ ถ้าเป็นปกติก็จะใช้ตีบอสแหละเนาะคาโยโกะเนี่ย แล้วผมก็แพ้อีกแล้วใช่ไหมนั่นไง โอ้โหสายตรง เข้าสู่เกมที่เท่าไหร่นะ6ป่ะ คาโยโกะเปิดก่อนครับผม Panic Bringer โอ้โหโดนขาดโคตรทุเรศเลย เมื่อกี้ดวงซวยเกินนะผมมีเซรีนาด้วยนะมันเพิ่มต้าน CC โหยังจะโดนขาดอีกนะ เนี่ยมันจะโดนชุนยิงทีละตัวรีบจัดการชุนเร็วโอ้ค่าคอนมันเยอะไปหน่อยนะคาโยโกะ Panic Shot ไปไม่ติดด้วย ไม่นะชุนยิงอายาเนะเฮ้อ โอเคเดี๋ยวรอ skill คาโยโกะนะครับผมแต่ว่ามันจะชนะได้เหรอเขามีอายาเนะด้วย อย่าเพิ่งโดนยิงตายก่อนปล่อยก่อน Panic Bringer โอ้โหผมโดนล็อก2รอบเลยผมจะได้รีวิวตัวไหมเนี่ย เซรีนาก็มีคาโยโกะยังโดนขัด2รอบอ่ะว่ะเมื่อกี้มันวัดกันเลยนี่ว่ะเมื่อกี้ใช้พร้อมกันเลยใช่ไหมโอ้โหซื้อเมื่อกี้เสร็จไวกว่านะเมื่อกี้ skill X ของคาโยโกะมันช้าช้านะ อารมณ์ผมเล่นอายเนะแบบปล่อยโดนฮิวอะประมาณนั้นเลย มาเข้าสู่เกมที่7นะครับผมไปลุยกันเลยหวังว่าจะไม่ซวยนะครั้งนี้ ชุนฝั่งเราเปิดก่อนนะครับผมโอเคค่าคอนมันเยอะนะคาโยโกะต้องรอก่อน เฮ้ยอย่าโดนขัดอย่ารู้เยอะอย่ารู้เยอะ เฮ้ยอายเนะโดนด้วยว่ะขับไปนู่นแล้วอายเนะขี่ฮอยังกลัว ริซึบากิก่อนเลยผมโคตรเกลียดเลย ชิโรโกะ เปี้ยงไม่โดนแต่ว่าติดหวาดกลัวนะเดินไปนู่นแล้ว โอเคซึบากิยกโล่ไปแล้วคาโยโกะการันตีได้ใช้แน่นอน skill X โอ้โหโดนหนักว่ะมีฮิวมีฮิวโอ้โหยูกาผมโดนหนักเลยจะไหวไหมเนี่ย Panic Bringer ท่าโคตรเท่แต่ไม่ค่อยมี damage นะครับผมตัว support เนาะอะไรมากจะให้มันแรงเวอร์มันก็ไม่ได้นะมันไม่ใช่ตัว damage แต่ผมมองว่าค่าคอนมันก็ยังแลดูเยอะไปอยู่ดีนะเอาสักประมาณ5เดี๋ยวไหมลดไป1นะเหลือ5เนี่ยกำลังดีเลยผมว่าอาจจะต้องรอของรักของตัวคุณเธอมานะอาจจะมีความสามารถในการลดค่าคอนหรือเปล่า รอดู เฮ้ยพูดไปพูดมาอยู่กับผมตายแล้วเฮ้ยทันไหมเนี่ย Panic Bringer ทันไหมถ้ากดทันน่าจะชนะนะ เฮ้ยทันไหมทันไหม Panic Bringer เฮ้ยทันโอ้ขัดตอนจะสร้างโล่ด้วยเอ้ยสวย support ดีมีชัยไปเกาะครึ่งครับผมเฮ้ยอย่าตายคาโยโกะอย่าตายฮิวฮิว อ้าว <laughs> โอ้โหแค่นี้ก็ยังเอาเนาะ
他にも涼しくなりたい方。
ชนะแล้วก็ผมมันเป็นอะไรที่ชนะยากมากเลยนะ อันนี้น่าจะ top 20 ขึ้นนะแล้วก็เอาตัวแบบนี้มาเล่นเนี่ยโอ้โห แต่ก็ยังชนะไว้โอเค ตอนนี้ผมก็อันดับ 16 แล้วมันก็จะเจอตึงสุดๆเลยแหละถ้าอันดับขนาดเนี้ย เอาจริงผมพยายาม re-rank อยู่นะผมจัดทีมป้องกันของตัวเองอะให้มันอ่อนลงนะผมมันจะได้แบบโดนคนอื่นตบลงไปในอันดับล่างๆได้นะครับผมมันจะได้รีวิวตัวละครได้ง่ายขึ้นนะเนี่ยผมก็เลยเอาทีมคาโยโกะตัวเองนี่แหละใส่ทีมป้องกันไปนะมันจะได้โดนตบลงไปล่างๆได้นะทีมเนี่ยมันก็ชนะไม่ยากหรอกผมว่ากะจะให้โดนตบไปสักประมาณ 70-80 แหละมันจะได้รีวิวตัวง่ายๆเนาะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรายังอยู่ใน top 100อย่างเงี้ยมันก็ยังเจอโหดอยู่เลยอะแต่ว่าไอ้ rank 10ขึ้นเนี่ยมันจะตึงเกินนะจะเจอแต่คนแบบว่ามีนักเรียนปืน3กันปืน2กันนะโอ้โหแบบว่าสู้ไม่ไหวหรอกผมอย่างนั้น ที่จริงทีมป้องกันผมจะเป็นเซตนี้นะอาจจะเป็นเซตเลนเกะนะลง PvP นะเซตนี้เลยแต่ว่าอันนี้ผมเอาตัวไก่ใส่ไปแล้วผมมันจะได้โดนตบง่ายๆเนาะที่จริงมันไม่ได้ไกลเราเพราะว่าคาโยโกะใส่ไปนะตัวที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่มันจะได้โดนตบง่ายๆเนาะ โอเคตาสุดท้ายเลยผมเกมที่8นะไปลุยกันเลยชึบ ยังไงโอ้เปิดดีอยู่ยูกะกับฮานาโกะเปิดก่อน โอ้โห ดอกละ200,000 เองใช่มนุษย์ปะเนี่ย
完璧よ。
เอาแต่ชนะเว้ยชนะเว้ย เมื่อกี้ตอนอารุจะยิงเนี่ยฮานาโกะผมก็ยิงสวนไปนะ ก็เลยจัดการอารุได้เหมือนกันนะเมื่อกี้
ただの水風船ですよ。
คาโยโกะบอกประธานคุณก็เกินไปอ่ะยิงกันอย่างนี้เลยเหรอประธาน <laughs> สู้อารุไม่ได้เวลาโดนประธานกระทืบครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครคาโยโกะจากหน่วยรับจ้างสารพัด68 นะครับผมเรียกได้ว่าฉีก meta กันเลยทีเดียว แต่ที่จริงผมว่ามันน่าจะพอเล่นได้นะถ้าเกิดว่าแอนิเมชัน skill มันไวกว่านี้ผมว่ามันน่าจะพอเล่นได้นะแบบว่ากดปุ๊บปล่อยปั๊บเลยอ่ะ ก็ค่า cost ของ skill EX อ่ะเยอะไปผมว่า แต่ว่าที่มันแพงอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น CC หมู่ที่โหดมากเลยนะก็คือแบบว่ามันโดนทุกตัวในวงอ่ะแต่ข้อเสียคือ skill เนี่ยมันเบาไปหน่อยนะครับผมมันก็ไม่เป็นตัว support เนาะ อาจจะต้องรอของรักของตัวคุณเธอมานะครับผมว่ามันจะมีความสามารถในการลดค่า cost หรือเปล่า แล้วก็ skill รองอ่ะผมตั้งหงิดนิดนึงตรงที่แบบทำไม damage มันขึ้น2ฮิตอ่ะ มันติด debuff ด้วยอ่ะมันนับด้วยไม่รู้ดีผมอาจจะต้องไปลองก่อนนะครับผมว่า debuff เนี่ยมันนับไหมนะหรือว่า skill รองอันนี้เวลามันติดหวาดกลัวเนี่ยมันนับด้วยหรือเปล่าวะถือว่ามันตีแล้วหรือเปล่า อาจจะต้องรอคอมเมนต์เนี่ยเลยผมอาจจะต้องไปลองเองนะโอเคประมาณนี้
先生。
เป็นตัวละคร support สาย CC ชนิดหนึ่งนะเน้นการทำจังหวะให้เพื่อนนะ แต่อย่างที่บอกไปตัวนี้มันเล่นไม่ได้นะข้อเสียเยอะไปอาจจะต้องรอของรักแหละถ้ามันมีความสามารถในการลดค่า cost นะน่าจะเทพนะ ตัวของฮินาเดสเนี่ยมันก็โดนสถานะนี้ได้นะไอสถานะหวาดกลัวเนี่ยเวลาฮินาเนี่ยอยู่ในโหมดเล็งปืนอ่ะมันจะกันยั่วยุแต่ว่ามันจะไม่กันหวาดกลัว โอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับผมมาเปิดกาชากันหน่อยไหมตอนนี้มันมีตั๋ว10ใบที่มันใกล้จะหมดอายุอยู่นะเนี่ยเหลือแค่22ชั่วโมงเอง เดี๋ยวต้องเลือกก่อนว่าเอาใครดีเผื่อได้นะคันหน้ามันก็ตี raid boss นั้นได้ใช่ไหมเกโกเลียนรู้สึกว่ามันจะตี raid boss เกโกเลียนได้เนาะแต่ผมสนใจฟูบุกิมากกว่า skill EX ของฟูบุกิอ่ะไอ้ท่ายิงปืนใหญ่อะมันโจมตีไม่สน barrier เนี่ยโคตรเกรียนเลย rate มันก็0.7 เหมือนเดิมนะแล้วก็มีคันนาชุดว่ายน้ำด้วยนะโอเคซูมไปเลย <laughs> ไม่ให้เสียเวลาได้คือได้นะครับไม่ได้ก็ไม่ได้วิบวับไหม เป้งไม่ได้นะครับผม หรือเปล่าวะหรือว่าวิบวับตอนท้ายแต่มาแบบนี้รู้สึกลางไม่ดีอ่ะขีดทีนึง โอ้โหนั่นไงโอเคไม่ได้ครับผมโอ้โห2ดาว4ใบ มาเป็นน้องโมโมอีนะครับผมโอเค skip เลยแล้วกันครับผมโอเคประมาณนี้แหละโอเคก็จากลาไปอย่างเกลือๆแล้วกันนะครับผมโอ้โหอีกใบหนึ่งมันก็เหลือแค่7วันเองอะโอ้โหจะได้ซูมอีกไหมเนี่ย โอเคพอก่อนรอดูแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมถ้าตัวนั้นผมมีดาวเยอะเนี่ยถ้ามีเวลาผมอาจจะมาลองทำให้ก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้งั้นก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ